ขอให้ได้มีโอกาสดูแล นะครับแม่ของตัวเองก่อนที่แม่ของตัวเองนั้นจะเสียชีวิตจากโลกนี้ไป ทำไมผมถึงอธิษฐานแบบนั้นครับน้องแม่ผมเนี่ยไม่ยอมมาอยู่กับผมนะ นะครับผมก้มลงกราบเท้าท่านแล้ว ท่านก็ไม่ยอมมาผมก้มลงกราบเท้าท่านท่านก็เดินหนีนะครับนะครับคือ ท่านไปอยู่กับคนอื่นนะทุกคนท่านไปอยู่หมดแต่ท่านไม่ยอมมาอยู่กับผม ผมก็เลยแปลกใจผมก็เลยถามว่าทำไมคุณแม่ไม่อยากมาอยู่กับผม ทำไมคุณแม่ไปอยู่กับคนนั้นคนนี้ทั้งทั้งที่ลูกหลายๆคน อันนี้นะครับพี่น้องนะครับไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนน้องตัวเองนะนะครับ น้องผมเองนะไม่ใช่น้องภรรยานะครับน้องผมเอง ฐานะของเขาสู้ผมไม่ได้สักคนนะครับคือฐานะเขาแย่กว่าผมนะครับแต่แม่ผมก็ชอบไปอยู่กับเขา ผมก็เลยว่ามีฐานะดีกว่าคนอื่นหน่อยอยากจะให้แม่มาอยู่ด้วยอยากจะเลี้ยงแม่ นะครับบั้นปลายสุดท้ายอยากจะดูแม่ แกก็บอกว่าที่แกไปอยู่กับคนนั้นคนเนี้ยเพราะว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ไปอยู่เพื่อจะเลี้ยงลูกเขาดูแลหลานเพื่อตัวของ เขาเองอ่ะน้องๆอ่ะจะได้ไปทำงานโดยไม่ต้องห่วงลูกหลานเขาอ๋อผมถึงบางอ้อนะครับเข้าใจความหมายนะครับ ผมก็ยังไม่ลดละแต่ผมก็อยากได้แม่มาอยู่ด้วยแต่ผมก็อธิษฐานต่ออธิษฐานไม่ไม่ยอมหยุด รู้เหตุผลแล้วผมก็ยังอธิษฐานอยู่สุดท้าย พระเจ้าตอบคำอธิษฐานนะครับ จู่ๆนะครับ แม่ก็ให้น้องชายผมนะครับโทรมาหาผมบอกว่าพี่พี่มารับแม่หน่อยแม่อยากแม่อยากจะไปอยู่กับพี่ผมดีใจมากเลยนะครับผมออกจากวินตอนนั้นผมขับสองแถวอยู่ นะครับตอนนั้นคุณแม่ผมก็ไปอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับไปตัดอ้อยกับ กับ พระตุ่นนะครับตอนนี้แกบวชเป็นพระอยู่ตอนนั้นแกยังไม่บวชนะครับพระตุ่นตัดอ้อยอยู่อยู่จังหวัดพิจิตรผมก็ไปพิจิตรเลยนะครับเรา ทั้งทั้งที่ไม่ไม่เคยไปพิจิตรเลยนะไม่เคยไปเลยนะเส้นทางเส้นทางไม่รู้จักเลยนะนะครับไปด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าขับรถไปอธิษฐานไปนะครับนะครับก็ไปถึงแล้วคุณแม่ก็มาอยู่ด้วยนี่คือการอธิษฐานของเรานะครับเมื่อเราเชื่อในสิ่งที่เราทำเมื่อเราสำเร็จนะครับเราก็อธิษฐานเรื่องอื่นนะครับอยากนำพระกิตติคุณของพระเจ้าสุดท้ายพระเจ้าก็ตอบนะครับเราก็ได้มา ดูแลบ้านเราพระเจ้าก็นำเรามาอาจจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะพี่น้องนะครับแต่เราไม่ย่อท้อเราก็ผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ครับเมื่อเราเชื่อในสิ่งที่เราทำเราทำด้วยความเชื่อเราทำด้วยใจอธิษฐานนะครับมันมีคำคำหนึ่งนะครับ
มีอยู่จ้ะ
มีคำคำหนึ่งบอกว่า เชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับพี่น้องแต่สำหรับคริสเตียนเรานะครับเชื่อในสิ่งที่ไม่เห็น เราเชื่อว่าสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นนี่แหละ จะเกิดขึ้นจริงด้วยแรงอธิษฐานของเราส่วนสำหรับความเชื่ออื่นนะครับนะครับเขาจะบอกว่าเชื่อในสิ่งที่เขาเห็นถ้าเขาไม่เห็นน่ะเขาจะไม่เชื่อหรอกเพราะว่าไม่มีหรอกอย่าไปเชื่อนะครับเคยเห็นเหรอนรกสวรรค์เคยไปยังนะครับพี่น้องครับ มนุษย์ไม่มีใครเคยเห็นนรกสวรรค์แต่ก็มีความเชื่อว่า มีสวรรค์มีนรกนะครับ